ความหมายเลข 447 744 และ 047 740 นะคะ ความหมายร่วมกันนะคะ ก็คือเป็นคนที่เฉลียวฉลาดค่ะ สมองไว เก็บข้อมูลเก่ง รายละเอียดเก็บได้เยอะมากค่ะ ไหวพริบดี แก้ปัญหาเก่ง พูดเก่ง คำพูดมักจะมีความแสบซ่อนในคำนะคะ แม้ว่าจะเป็นคำสุภาพก็ตาม มีความมั่นใจในตัวเองสูงที่จะแสดงออกในการพูดหรือการแสดงความคิดเห็นนะคะ เป็นคนทำงานไว คล่องตัว ลื่นไหลทันคน แล้วก็เป็นคนที่มีเหลี่ยมในตัวสูง เลขนี้ผิวเผินมักถูกมองเหมือนเป็นคนที่อดทนสูงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมักมีมุมที่ขี้เบื่ออยู่บ้างค่ะ เป็นคนที่เบื่อความซ้ำซากจำเจนะคะ ไม่ค่อยชอบอดทนรอคอยอะไรนานๆ แต่ยกเว้นคนเลขนี้จะอดทนถ้าเกิดว่านั่นเป็นเป้าหมายที่เขาอยากจะเอาชนะ เขาจะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะจัดการได้ค่ะ เลขนี้จะเหมือนคนมี2ภาคนะคะ ก็คือ1เป็นช่วงที่ซุ่มแอบเก็บข้อมูลเงียบๆอยู่นิ่งๆ กับ2ก็คือแสดงออกอย่างมั่นใจโชว์พาวเต็มที่ เลขนี้เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตค่ะ จนบางทีก็เครียดสูง สมองพักผ่อนน้อย สมองทำงานไม่หยุดนะคะ แม้ว่าเขาจะอยู่นิ่งๆเนี่ยสมองก็ยังคงคิดวิเคราะห์หรือว่าวาดภาพในหัวตลอดเวลา และไม่ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหนก็มักจะหาความรู้จากสิ่งรอบๆได้เสมอค่ะ เป็นเลขที่ดูเก่งดูมีประสบการณ์สูงนะคะ และคนเลขนี้ก็มักจะเจอผู้คนเยอะผู้คนหลากหลายมากหน้าหลายตาทำให้เขาได้รับคมสมอง แล้วก็มีข้อมูลให้เขาได้เรียนรู้ตลอด แล้วก็ทำให้เขาได้ทันคนด้วยค่ะ และเลขนี้นะคะ ก็มักจะมีปัญหาอะไรเข้ามาให้ได้แก้ให้ได้ปะฉะดะตลอดเวลา มักมีข้อโต้เถียงข้อโต้แย้งเกิดขึ้น และเลขนี้ก็มักจะชอบเถียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเถียงออกมาหรือว่าเถียงในใจก็ตาม เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกใจใครนะคะ มักจะมองหาข้อติในคนมากกว่าที่จะมองหาข้อดี ไม่ค่อยเชื่อใครนะคะ ต้องพิสูจน์ก่อน เป็นคนที่เก็บข้อมูลเก็บทุกเม็ดทุกคำทุกพยานหลักฐานแวดล้อม แล้วก็ถ้าปักใจเชื่ออะไรแล้วนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะหาเหตุผลสารพัดล้านแปดมา support แนวคิดที่เขาเชื่อไว้ได้เสมอค่ะ เป็นเลขที่เหมาะกับสายงานที่เกี่ยวกับการโต้วาที โต้เถียง ดีเบตข้อมูล นักพูด ทนายความ หรือว่าคอนเทนต์กระแทกใจค่ะ ความโดดเด่นที่แตกต่างระหว่าง2เลขนี้นะคะ ถ้าเป็น 447 744 ค่ะ จะเด่นด้านการโต้วาทีที่อยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะๆถ้าเมื่อไหร่ที่คนเลขนี้เตรียมข้อมูลมาครบพร้อมแล้วนะคะ ก็มักจะพูดไฟแลบคำพูดมักหาช่องโหว่ได้ยาก เป็นคนที่พูดชัดแรงตรงประเด็นมีลำดับขั้นตอน 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการมีข้อมูลที่ทันโลกทันสมัยทันเหตุการณ์นะคะ ข้อมูลมีความสดใหม่สูงค่ะส่วน 047 740 นะคะ จะโดดเด่นด้านของการล้วงข้อมูลลับค่ะ ซุ่มเก็บข้อมูล มาเก็บข้อมูลลับแบบเงียบๆ จนกว่าจะครบแล้วรอฟันทีเดียว คนอื่นที่จะโดนคนเลขนี้เล่นงานเนี่ย มักจะดิ้นไม่หลุด และเขาก็มักจะมีวิธีแปลกแหวกแนวคิดอะไรทำอะไรที่คนทั่วไปคาดเดารูปแบบได้ยากค่ะ เป็นคนที่แทรกตัวเงียบจับพิรุธเก่ง รู้ความลับลึกๆ โดยเฉพาะความลับที่คนเขาปิดซ่อนไว้ไม่อยากให้ใครรู้ค่ะแล้วก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกม เก่งในการหาหลักฐานมัดตัวให้คนดิ้นไม่หลุด เลขนี้จะเป็นลักษณะของนักล่าที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆเพื่อรอตะปบเหยื่อค่ะ